สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 แอดมินให้อยู่ที่ 0 นะครับผม เด่น 0 วิ่งรูด 9 กับ 7 นะครับผม สำหรับเลขที่ออก 779 853 นะครับผม สำหรับ 77 เป็นล่างชุด 6 ตัว แล้วก็ 98 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 853 เป็นชุด 3 ตัวบน ก็เข้า 77 นะครับผมสำหรับ 98 นะครับผมเข้าสายวิ่งสายรูดนะครับผมเข้าตัวเด่นนะครับผม ชุดวินเข้านะครับผมสำหรับ 98 แอดมินเจาะ ไม่ถึงนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผม จะมี 3 4 9 1 7 5 แอดมินจะอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 7 แล้วก็ 9 สำหรับ 3 นะครับผม 3 2 3 4 3 5 แล้วก็ 38 สำหรับ 7 7 1 7 2 7 4 แล้วก็ 7 6 สำหรับ 9 นะครับผม 9 จะมี 91 93 94 แล้วก็ 95 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม 36 78 และก็96สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี33 77แล้วก็99สำหรับ3ตัวนะครับผมเป็น145นะครับผมชุดวิน มี694 874 143 671แล้วก็379นะครับผม แอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะผมสำหรับ3มี34 38 32นะครับผม สำหรับ7มี74 76 71 9มี93 94 95เบิ้ล33 77นะครับผม สำหรับในชุดกันมี36 78 96ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ3ตัวชุดวินนะครับผม145 694 671แล้วก็379นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ